ส้มตำไก่ย่างค่ะ
อุ้ยส้มตำไก่ย่าง ปูปลาร้า
ปลาร้าค่ะ
อันนี้ปูเฉยๆเหรอคะ
ตำไทยค่ะพี่
อืม เลือกตักได้นะคะ ด้านนู้นเป็นเมนูไก่ย่างค่ะ วันที่โรงแรมเบสท์เวสเทิร์นนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ค่ะ มีเส้นอะไรบ้างคะ
เส้นหมี่อย่างเดียวครับ
อ๋อ เส้นหมี่อย่างเดียวเตี๋ยวเป็ด
อ๋อ ตรงนู้นตรงนู้น
โรงแรมเบสท์เวสเทิร์นจตุจักรนะคะ เป็นอาหารมื้อมื้อกลางวันค่ะ นี่ นี่นะคะ เมนูแซลมอนค่ะ ตักเป็นจานนะคะปูอัดซูชิสาหร่ายค่ะไม้ตามฤดูกาลค่ะ สลัด เมนูข้าวขาวนะคะ ผัดบรอกโคลี่ค่ะส้มกุนเชียงหมูอบซอสแล้วอันนี้ค่ะ อ๋อผักลวกกินคู่กันนะคะ มีน้ำราด นี่ค่ะอ๋อเขาหั่นไว้แล้วเราก็ตักน้ำราดเองนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะข้าวเหนียวส้มตำแซลมอน นี่นะคะ เป็นผักนี่อะไร
เยอะเกินนะคนอ่ะ
ข้าวคลุกกะปิ
อืม ของซื้อไม่ครบนะมันหมด
เตี๋ยว